ถุงแพ็คไว้เรียบร้อย ยังย้านเหี่ยวเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกะเพรา เป็นต้นหอม เป็นต้นหอม เป็นอันตะไคร้เนาะจ้ะ เป็นตะไคร้ เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวเอาหม้อใหม่มาลง มาทางนี้ก็สิเป็นขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเนาะจ้ะ น้ำยาป่าไว้เตรียมต้อนรับแขก ต้มราคาถูกแหน่ ย่อมเยาแหน่ก็ยังดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ยายไหมก่นมา ยายไหมขุดมา ยายไหมตัดแพ็คเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมตัวไปงาน รอรถมารับ เลือกซื้อเลือกหามา อันใดมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย เลือกซื้อเลือกหามา อันใดมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย ภาพบ้านๆของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ต้มเครื่องในจ้า ต้มเครื่องในใส่ลาบ ต้มเครื่องในกำลังได้ที่ พ่อครัวก็กำลังฟักพุ้น หม้อเตรียมหม้อข้าวต้มหม้อ <laughs> อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวนะ ก็เป็นการเตรียมงานของเฮา เตรียมต้อนรับ เอาหั่นข่า เอางามๆ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาเอง <laughs> ผู้ใดสิหอมบัดนี้
ได้จ้า ผู้ใดสิหอม
มาจ้า อันนี้เป็นหม้อข้าวต้มเนาะ หม้อแรก หม้อแรก มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม ข้าวต้มข้น ข้าวต้มมัดบ้านเฮา หอมๆจ้า อันนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ราคาถูกแหน่ ย่อมเยาแหน่ก็ยังดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ยายไหมก่นมา ยายไหมขุดมา ยายไหมตัดแพ็คเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมตัวไปงาน รอรถมารับ แม่ผู้ใหญ่จัดเอง กลุ่มแม่บ้านเฮา พุ้นน่ะ เลี้ยงหั่นเลี้ยงซอยนี่ ถนัดคัก มักคัก พุ้นน่ะ สับยังมัก ว่าแต่ซื้อนำบ้านเฮา ซื้อนำมันสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อนำสวนเด้อ <laughs> อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวนะ ก็เป็นการเตรียมงานของเฮา เตรียมต้อนรับ เอาหั่นข่า เอางามๆ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาเอง ยายไหมก็เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วจ้า เก็บผัก เก็บผัก อันบักเขือ บักหยัง บักผักหอม ผักชี ผักบั่ว พุ้น โอ้ย งามหลาย ใส่ถุงแพ็คไว้เรียบร้อย ยังย้านเหี่ยวเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นกะเพรา เป็นต้นหอม เป็นต้นหอม เป็นอันตะไคร้เนาะจ้า เป็นตะไคร้ แม่ผู้ใหญ่จัดเอง กลุ่มแม่บ้านเฮา พุ้นน่ะ เลี้ยงหั่นเลี้ยงซอยนี่ ถนัดคัก มักคัก พุ้นน่ะ สับยังมัก อันนี้ก็บ่อยากมัดปากหลาย ยายไหมสิบ่พยายามบ่มัดปากเนาะ ก็พรมน้ำไว้ นี่พี่น้อง สลัดงามๆเนาะ ก็อันเอาไปไว้ซะก่อน มีหยังก็เก็บไป <laughs> สับยังคัก นี่สะตอ สะตอออเดอร์ แม่ครัวเอาฉ่ำๆได้ แม่ครัวเอาต้อนรับวาเลนไทน์
ขอบคุณนะคะ
ต้อนรับวาเลนไทน์ เอาภาพบ้านๆของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า อันนี้ก็บ่อยากมัดปากหลาย ยายไหมสิบ่พยายามบ่มัดปากเนาะ ก็พรมน้ำไว้ นี่พี่น้อง สลัดงามๆเนาะ ก็เอาไปไว้ซะก่อน มีหยังก็เก็บไป
โอ้ย วาเลนไทน์เขาได้
วาเลนไทน์ ควันหลง ควันหลง เลือกซื้อเลือกหามา อันใดมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย ขนมเส้น แม่ครัวเพียบพร้อม พร้อมดื่มพร้อมกิน พร้อมดื่มพร้อมกินจ้า พุ้นน่ะ ฟักลาบเตรียม เตรียมมื้อแลง ราคาถูกแหน่ ย่อมเยาแหน่ก็ยังดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ยายไหมก่นมา ยายไหมขุดมา ยายไหมตัดแพ็คเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมตัวไปงาน รอรถมารับ ต้มเครื่องในจ้า ต้มเครื่องในใส่ลาบ ต้มเครื่องในกำลังได้ที่ พ่อครัวก็กำลังฟักพุ้น หม้อเตรียมหม้อข้าวต้ม หม้อ เป็นกำลังใจให้แม่ครัว แม่ครัวถ้าเฮ็ดทำอะไรคะ เมนูใดนี่
ลอกหอมจ้า
ลอกหอม หอมบ่
หอมจ้า
หอมได้บ่ <laughs> อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวนะ ก็เป็นการเตรียมงานของเฮา เตรียมต้อนรับ เอาหั่นข่า เอางามๆ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาเองค่ะ บ้านๆของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า เลือกซื้อเลือกหามา อันใดมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย มื้อแลงอันก็เอิ้นพี่ต่อน้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอลาไว้กับราคาถูกแหน่ ย่อมเยาแหน่ก็ยังดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ยายไหมก่นมา ยายไหมขุดมา ยายไหมตัดแพ็คเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมตัวไปงาน รอรถมารับ เป็นกำลังใจให้แม่ครัว แม่ครัวถ้าเฮ็ดทำอะไรคะ เมนูใดนี่
ลอกหอมจ้า
ลอกหอม หอมบ่
หอมจ้า
หอมได้บ่ เลือกซื้อเลือกหามา อันใดมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย ขนมเส้น แม่ครัวเพียบพร้อม พร้อมดื่มพร้อมกิน พร้อมดื่มพร้อมกินจ้า พุ้นน่ะ ฟักลาบเตรียม เตรียมมื้อแลง
โอ้ย วาเลนไทน์เขาได้
วาเลนไทน์ ควันหลง ควันหลง
ได้จ้า
ผู้ใดสิหอมบัดนี้
ผู้ใดสิหอม
อันนี้ก็บ่อยากมัดปากหลาย ยายไหมสิบ่พยายามบ่มัดปากเนาะ ก็พรมน้ำไว้ นี่พี่น้อง สลัดงามๆเนาะ ก็เอาไปไว้ซะก่อน มีหยังก็เก็บไป เดี๋ยวยายไหมขอเวลาไปอาบน้ำ เดี๋ยวยายไหมสิพาไปเบิ่งว่า พอไปฮอดหน้างานแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แค่คือผักที่เตรียมไว้ ได้เนาะ ผักก็ได้ ได้เอาออก ได้เอาหม้อใหม่มาลง มาทางนี้ก็สิเป็นขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเนาะจ้า น้ำยาป่าไว้เตรียมต้อนรับแขก ต้ม <laughs> อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวนะ ก็เป็นการเตรียมงานของเฮา เตรียมต้อนรับ เอาหั่นข่า เอางามๆ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาเอง เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวเอาหม้อใหม่มาลง มาทางนี้ก็สิเป็นขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเนาะจ้า น้ำยาป่าไว้เตรียมต้อนรับแขก ต้ม มาจ้า อันนี้เป็นหม้อข้าวต้มเนาะ หม้อแรก หม้อแรก มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม ข้าวต้มข้น ข้าวต้มมัดบ้านเฮา หอมๆ จ้า อันนี้ได้แล้ว ได้แล้ว แม่ผู้ใหญ่จัดเอง กลุ่มแม่บ้านเฮา พุ้นน่ะ เรื่องหั่นเรื่องซอยนี่ ถนัดคัก มักคัก พุ้นน่ะ สับยังมักปะ
ได้จ้า
<laughs> ผู้ใดสิหอมบัดนี้
ผู้ใดสิหอม
ยายไหมก็เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วจ้า เก็บผัก เก็บผัก อันบักเขือ บักหยัง บักผักหอม ผักชี ผักบั่ว พุ้น โอ้ย งามหลาย <laughs> อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวนะ ก็เป็นการเตรียมงานของเฮา เตรียมต้อนรับ เอาหั่นข่า เอางามๆ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาเอง ขนาดซูนซื่อๆ บ่ทันได้ซอยอยู่ก็หอม หอมห่วยๆ <laughs> ออกจากมุมผักหอมบัดนี้ ยายไหมสิมา ว่าแต่ซื้อนำบ้านเฮา ซื้อนำมันสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อนำสวน เป็นกำลังใจให้แม่ครัว แม่ครัวถ้าเฮ็ดทำอะไรคะ เมนูใดนี่
ลอกหอมจ้า
ลอกหอม หอมบ่
หอมจ้า
หอมได้บ่ มื้อแลงอันก็เอิ้นพี่ต่อน้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอลาไว้กับ ยายไหมก็เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วจ้า เก็บผัก เก็บผัก อันบักเขือ บักหยัง บักผักหอม ผักชี ผักบั่ว พุ้น โอ้ย งามหลาย เดี๋ยวยายไหมขอเวลาไปอาบน้ำ เดี๋ยวยายไหมสิพาไปเบิ่งว่า พอไปฮอดหน้างานแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แค่คือผักที่เตรียมไว้ ได้เนาะ ผักก็ได้ ภาพบ้านๆ ของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ภาพบ้านๆ ของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ว่าแต่ซื้อนำบ้านเฮา ซื้อนำมันสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อนำสวน อันนี้ก็บ่อยากมัดปากหลาย ยายไหมสิบ่พยายามบ่มัดปากเนาะ ก็พรมน้ำไว้ นี่พี่น้อง สลัดงามๆ เนาะ ก็อันเอาไปไว้ซะก่อน มีหยังก็เก็บไป เลือกซื้อเลือกหามา อันใดอันมีขอก็ขอ อันใดมีซื้อเป็นราคา เฮาก็ต้องซื้อไปจั่งซี้เนาะ เพื่อว่าถ้าเฮาไปตลาดราคาก็สิสูงหลาย เอาขนมเส้น แม่ครัวเพียบพร้อม พร้อมดื่มพร้อมกิน พร้อมดื่มพร้อมกินจ้า พุ้นน่ะ ฟักลาบเตรียม เตรียมมื้อแลง เอาขนมเส้น แม่ครัวเพียบพร้อม พร้อมดื่มพร้อมกิน พร้อมดื่มพร้อมกินจ้า พุ้นน่ะ ฟักลาบเตรียม เตรียมมื้อแลง เป็นกำลังใจให้แม่ครัว แม่ครัวถ้าเฮ็ดทำอะไรคะ เมนูใดนี่
ลอกหอมจ้า
ลอกหอม หอมบ่
หอมจ้า
หอมได้บ่ ราคาถูกแน่ ย่อมเยาแน่ก็ยังดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ยายไหมกลนมา ยายไหมขุดมา ยายไหมตัดแพ็คเรียบร้อย เตรียมตัว เตรียมตัวไปงาน รอรถมารับ อันนี้ก็บ่อยากมัดปากหลาย ยายไหมสิบ่พยายามบ่มัดปากเนาะ ก็พรมน้ำไว้ นี่พี่น้อง สลัดงามๆ เนาะ ก็เอาไปไว้ซะก่อน มีหยังก็เก็บไป มาจ้า อันนี้เป็นหม้อข้าวต้มเนาะ หม้อแรก หม้อแรก มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม ข้าวต้มข้น ข้าวต้มมัดบ้านเฮา หอมๆ จ้า อันนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ต้มเครื่องในจ้า ต้มเครื่องในใส่ลาบ ต้มเครื่องในกำลังได้ที่ พ่อครัวก็กำลังฟักพุ้น หม้อเตรียมหม้อข้าวต้ม หม้อ <laughs> สับยังคัก นี่สะตอ สะตอออเดอร์แม่ครัวเอาฉ่ำๆ ได้แม่ครัวเอาต้อนรับวาเลนไทน์
ขอบคุณนะคะ
ต้อนรับวาเลนไทน์ เอา
ได้จ้า
<laughs> ผู้ใดสิหอมบัดนี้
ผู้ใดสิหอม
เป็นกำลังใจให้แม่ครัว แม่ครัวถ้าเฮ็ดทำอะไรคะ เมนูใดนี่
ลอกหอมจ้า
ลอกหอม หอมบ่
หอมจ้า
หอมได้บ่ ภาพบ้านๆ ของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า ขนาดซูนซื่อๆ บ่ทันได้ซอยอยู่ก็หอม หอมห่วยๆ <laughs> ออกจากมุมผักหอมบัดนี้ ยายไหมสิมาเอาขนมเส้น แม่ครัวเพียบพร้อม พร้อมดื่มพร้อมกิน พร้อมดื่มพร้อมกินจ้าพุ้นน่ะ ฟักลาบเตรียม เตรียมมื้อแลง ภาพบ้านๆ ของเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า มื้อแลงอันก็เอิ้นพี่ต่อน้องมากินนำกันเด้อจ้า